สวัสดีค่ะพี่น้อง สำบายดีทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มากินตำบักหุ่งอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปเก็บเห็ด มาเมื่อวานก็ได้ ก็ได้อยู่พี่น้องว่ามันบ่ออกก็ได้มันก็ออกแน่อยู่ มื้อนี้ก็เลยสิมากินตำบักหุ่ง ฝนตกเบิดมื้อละมื้อนี้เขาว่าเนาะ มื้ออื่นแม่ดาสิไปเลาะเก็บเห็ดอีก ทอดกรอบๆตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้อง อากาศครึมๆ อืม แซ่บที่สุดกับตำบักหุ่งแหละพี่น้อง แม่ดามักกินครับ วันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์วันเสาร์ผ่านมาพากันเก็บของ อันใดสิถิ่มอันใดสิเอา เพราะว่า เดือนสิงหานี่อยู่ดีมีแฮงเดือนสิงหาก็ได้ย้ายออกพี่น้องหม้องนี้เขาบ่ให้อยู่ต่อเขาให้เขาสิเฮ็ดโรง โรงจอดรถว่าซั่น แล้วเตรียมขนของย้าย ทยอยพี่น้องบ่ทันได้ไปดอก ใกล้เลขสิออกแล้วพี่น้อง ผู้ใดได้เลขเด็ดกะ บอกแม่ไอด้านำเด้อแม่ไอด้า คนมักเล่นเลขเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่เล่นหลายดอก ซื้อตัวหนึ่ง ตัวเดียวที่มักก็ซื้อแค่นั้น สี่สาหาร้อยพี่น้อง อือหือ เราสิกินอีหยัง มื้ออื่นสิไปเก็บเห็ด กับยาย ยายสวน ช่วงนี้เห็ดออกแม่ดาก็มักมักเข้าป่าพี่น้อง มักเก็บเห็ด แต่เก็บเห็ดนั่น เวลาเราไปเก็บเห็ดพี่น้อง อั่น เป็นป่าเนาะ มันมีอั่น อี มีเห็บแหมพี่น้อง เราต้องเอาแนวฉีด เอายาฉีดเห็บไปพร้อมก่อนเข้าป่านะ ว่าแม่ดาก็ไป ได้มาหลายแหน่อยู่พี่น้อง บ่ค่อยได้ไปย่างโดนเพราะว่าเมื่อวานไอ้ดาไปนำ เมื่อวานมันร้อนโพดซะแล้วเพิ่นบ่เข้าไปเก็บเห็ดซอยแม่เลยเพิ่นเล่นท่าอยู่ข้างนอกกับพ่อ ก็เลยมีเวลาย่างเก็บแค่ชั่วโมงกว่าๆ ชั่วโมงกว่าๆก็ได้หลายเติบพี่น้องเห็ดออกหลาย มื้อนี้ก็ฝนตก มื้อคืนเบิดคืนมื้อนี้ก็เบิดมื้อมื้ออื่นก็สิไปหาเก็บเห็ดอีกพี่น้อง มันเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปเก็บเห็ดเนี่ยสิทยอยลงคลิปเก็บเห็ดเพราะว่า แม่ดา มักเก็บเห็ดคักคัก มันเป็นป่ามันบ่คือบ้านเฮาพี่น้องป่าโล่งโล่งๆเป็นตาเก็บม่วนพร้อม โอ้ยเผ็ดทั้งแซ่บทั้งเผ็ด กินเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อ เว้ยบ่ทันได้กินกับมาเด้อค่ะ มากินนำแม่ดา แม่ดาก็กิน จั่งซี้ล่ะ บ้านๆนี่ล่ะ แซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวแล้วแม่ดาก็สิ ไปเก็บของอีกคือเอาล่ะจ้ะเก็บของเก็บเมียนอันใดที่สิเอาบ่เอาแยกไว้ เพราะของเสาร์อาทิตย์ก็สิให้พ่อไอ้ดา ขนไปไว้ห้องไอ้ ห้องเก็บรถ แล้วก็ อันใดถิ่มกับเพิ่นก็สิเอาไปถิ่มขยะ ทยอยเก็บให้เพิ่น อืม หม้องอยู่ใหม่ก็ ดีอยู่พี่น้อง เงียบดี ลงไปหลังบ้านก็มีสวน ให้ย่างเล่นให้ออกกำลังกายได้ หม้องหม้องไอ้ดาไปปั่นจักรยานได้จ้ะ เงียบดี ไปเบิ่งมาแล้ว มันก็สิมีสวนสวนน้อยให้ พอได้ปลูกผักกินพี่น้องแต่ปีนี้ปลูกบ่ทันนั่นแหละปีหน้าอยู่อยู่ดีมีแรงจั่งสิว่ากันใหม่ หม้องบ้านหม้องใหม่ก็อยู่ใกล้ใกล้โรงเรียนพี่น้องน้องไอดาคือสิไปโรงเรียนง่ายคักย่างไปประมาณเจ็ดนาทีฮอดพี่น้องอืมเผ็ดแล้วพี่น้องเริ่มเผ็ดแล้วแม่ดาก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเด้อที่เป็นกำลังใจให้ช่องแม่ไอดาพากินพาเที่ยวพากินพาเที่ยวขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกันไปตลอดแม่ไอดาดีใจหลายๆที่มีคนเขามาติดตามมาชมคลิปมาคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจแม่ไอดาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ